สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราอยู่กับโค้ชโก้เทรดกินเที่ยว วันนี้เรามาสอนเทรดกับโก้ <laughs> มันต้องยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง มันต้องยิ่งใหญ่ครับ อ่ะ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องเทรดนะครับ BB เราเรียนแล้ว จุดไข่ปลาเราเรียนแล้ววันนี้เราจะมาเรียน EMA 25 โอเคนะ เรียกกันง่ายๆครับ EMA 25 แต่มีคนถามนะครับว่าโค้ชทำไมไม่ EMA 11 12 มันไม่ได้ มันแพ้ดิวเขาเรียกว่าดิวชั่น 4 มันแพ้ 11 12 ไม่ได้ <laughs> ผมว่าแฟนแมนยูน่าจะเกลียดผมอะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปสอนเรื่อง EMA 25 ไปอยากให้เสียนาฬิกา เฮ้ย ไม่ใช่เสียเวลา เฮ้ย ถูกแล้ว <laughs> ไป อ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่ง วันนี้เราจะมาสอนการตั้งค่า EMA 25 นะครับ อย่างแรกเลยเราเลือกคู่เงินก่อน ถ้าคุณเทรดในคอมพิวเตอร์ MacBook Notebook คุณสามารถกดบวกแล้วเลือกระบบดิจิตอลนะครับ แต่ถ้าคุณเทรดในมือถือมันจะเป็นระบบดิจิตอลเลยเราจะพาตั้งค่าก่อน สมมุติเราเลือกคู่เงิน EU มาEU นะจ๊ะ ให้ทุกคนเข้า EU จ้ะ ถ้าแท่งกราฟมันเป็นแบบนี้ให้ทุกคนไปประเภทกราฟ กดตรงแท่งเทียนมันจะเป็นไอแดงกับไอเขียว โอเคนะ มันเป็นไอแดงกับไอเขียวนะจ๊ะ ตั้งเวลาเป็น1นาที ตั้งเวลาเป็น1นาทีนะ โอเค เท่ากับว่า1แท่งเนี่ยคือ1นาที1แท่งคือ1นาทีนะจ๊ะ แล้วก็ไปที่ตัวชี้วัด เข้าเส้นค่าเฉลี่ย เข้า movie ใส่ตรงนี้ครับเป็น25 ใส่ตรงนี้เป็น EMA EMA แปลว่าอะไร EM ใส่ทรง A EM ใส่ทรง A หยอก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  <laughs> อ่ะ ไปที่สีของแสดงผลครับ เราจะใส่สีม่วง คือคุณจะใส่สีอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณ แต่ผมจะใส่สีม่วง สีของสีม่วงนะ แล้วก็ใส่เส้นสีหนา ใครทำเสร็จแล้ว นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้จ้ะ เฮ้ย อ๋อ ผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นมาแบบนี้ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะ ใครเป็นแบบนี้แล้วบ้าง กด8มา ใครเป็นแบบนี้แล้วบ้าง กด8มาจาก ใครเป็นแบบนี้แล้วบ้าง กด8มาจาก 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 กด8มานะจ๊ะ อ่ะ ทุกคนครับ การเทรด EMA 25 ถ้ากราฟอยู่เหนือ EMA 25 ขาขึ้น ถ้ากราฟอยู่ใต้ EMA 25 คือขาลง โอเคนะ เอานี้นะ กราฟเหนือ EMA 25 คือขาขึ้น กราฟอยู่ใต้ EMA 25 คือขาลง เราจะเทรดกันแบบนี้ ทุกคนครับช่วยบอกหน่อยว่าแท่งเนี่ยมันอยู่เหนือ EMA 25 หรืออยู่ใต้ EMA 25 อ่ะอยู่เหนือนะ งั้นเราจะเทรดกัน 1 นาทีนะจ๊ะ อ่ะทุกคนครับไปที่เวลาการเทรดมันจะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะครับ 4 ขั้นตอนนะ 4 ขั้นตอนนะ อ่ะ 1 เลือกคู่เงิน 2 คือใส่จำนวน 3 ตั้งเวลาเป็น 6:48 4 เตรียมตัวกดขึ้น โอเคนะ เตรียมตัวกดขึ้นนะจ๊ะ ตอนนี้กราฟมันลากลงมาแล้วนะจ๊ะเพื่อน เดี๋ยวเราจะกดขึ้นกันนะ เดี๋ยวเราจะกดขึ้นกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะกดขึ้นกันนะ โอเคนะ เหลือ 22 วิครับ เตรียมตัวกดขึ้น นับถอยหลังพร้อมกัน ดูสิว่า EMA 25 มันจะแม่นไหมEMA 25 มันจะแม่นไหม 9 8 7 6 5 4 3 2 1 กดขึ้นจ้า เรียบร้อย ใครกดขึ้นกับผมแล้วมากด 8 มายาวไปยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไปลูกพ่อ เอ้ยขึ้นไปแล้วเขินไปแล้วลูกพ่อ ดันขึ้นไปอีก ดันขึ้นไปอีกไป ดันไปอีกจ้ะ ดัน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  อุ้ยตอนนี้กราฟลงนะครับ ดูสังเกตนะ ราคาปิดอยู่นี่ ราคาเปิดอยู่นี่ โค้ชโก้ได้ตรงนี้ ลุ้นกัน 30 นาทีจ้ะ ลุ้นกัน 30 นาที ขึ้นไปลูกพ่อ ขึ้นไป อย่าลงนะ อย่าลง เขินไปก่อน เขินไปก่อนลูกพ่อ เขินไปก่อน เขินไปก่อน อย่าลง อย่าให้บารมีโค้ชโก้มันลง เอาดันขึ้นไป ดันขึ้นไปลูกพ่อ ดันขึ้นไปก่อน เด้อ ดันไปก่อน ดันขึ้นไปก่อน ดันไป เวลาเทรดคุณต้องมีความเชื่อนะครับ แล้วก็คุณต้องมีศรัทธานะ กราฟมันจะขึ้นนะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 วินมาเฮ้ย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 โอ้ย วินจ้ะ <laughs> อ่ะเก็บวินเรียบร้อยครับ อ่ะมีคนบอกว่าโค้ชดาวว่าวใครคิดว่าดาวครับกด1มา แต่ใครคิดว่าแม่งโค้ชแม่งไม่ดาวเว้ยโค้ชแม่งของจริงเว้ยกด8ให้ผมหน่อย อ่ะตอนนี้มันยังเป็นขาขึ้นนะครับตอนนี้ยังเป็นขาขึ้นนะทุกคนไปกดต่อได้นะครับอ่ะเดี๋ยวแท่งถัดไปเราจะกดต่อนะจ๊ะ1เข้า EU 2คือใส่จำนวนที่เราจะเทรด3ตั้งเวลาเป็น 6:50 4เต็มตัวกดขึ้น ถ้ากราฟนี้ลากลงมาแดงนะครับเราจะกดขึ้น โอเคนะถ้ากราฟนี้ลากลงมาแดงเราจะกดขึ้น เพราะว่ามันอยู่เหนือ EMA 25 และทุกคนดูดิ มันมีปลายไส้1ปลายไส้2ปลายไส้3ปลายไส้4ปลายไส้5เราจะเต็มตัวกดขึ้น3 2 1กดขึ้นจ้ะ อ่ะใครกดขึ้นแล้วบ้างกด8มาจากกด8มายาวๆยาวไปยาวไปยาวไป ยาวไปอีกยาวไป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 ลูกพ่อดันขึ้นไปลูกพ่อดันขึ้นไปอย่าลงอย่าลงอย่าลงลูกพ่อขึ้นอีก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 เฮ้ยอยากขึ้นตรงนี้พ่อไม่ค่อยชอบ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับเพื่อน ดันขึ้นไปเพื่อนดันขึ้นไปดันขึ้นไปถ้าไม้นี้ชนะนะครับเดี๋ยวพ่อพาไปโพไซดอน ถ้าไม้นี้ชนะเดี๋ยวพ่อพาไปโพไซดอนถ้าไม้นี้ชนะไม่พอเดี๋ยวพ่อไปพาไปบีว่าเอ้ยถ้าไม้นี้ชนะแล้วไม่พอเดี๋ยวพ่อพาไปเดอะแบงค์เอ้ยเดี๋ยวถ้าไม้นี้ชนะไม่พอนะเดี๋ยวพ่อพาไปที่ไหนเอ่ยทุกคนกดมาครับมันจะไปที่ไหนดีเดี๋ยวเราจะพากราฟนี้ไป กดมาครับเอ้ยมันลงมาว่าเฮ้ยขึงไว้ก่อนหรือพ่อขึงก่อนใจเย็นๆเอ้ย9 8 7 6 5 4 3 2 1โอ้โหโพไซดอนต้องเข้าไอ้อีกแล้ววะเฮ้ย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  <laughs> อ้าว win อีกแล้วนะจ๊ะ win อีกแล้วนะจ๊ะ win อีกแล้วนะ มาเต็มเม็ดเต็มหน่วย มาเต็มเม็ดเต็มหน่วยจัดไปดิรออะไรล่ะ ขออีกสักไม้หนึ่งแล้วกัน ห้ามพูดว่าไม้สุดท้ายเพราะว่าเวลาโค้ชพูดไม้สุดท้ายไม้นั้นแม่งล้อทุกรอบเลย <laughs> ใครที่ดูไลฟ์สดผมนะครับคุณจะสังเกตนะว่าถ้าโค้ชพูดไม้สุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ยแม่งโดนล้อ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะกดขึ้นต่อนะเดี๋ยวเราจะกดขึ้นต่อนะจ๊ะอ่ะเราจะกดขึ้นต่อนะ1ทุกคนเลือกคู่เงินครับ EU 2คือใส่จำนวน3ตั้งเวลาครับเป็น 6:52 เต็มตัวกดขึ้น10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ปัดเสยผมนิดนึงแล้วก็ดันขึ้นไอ้โอ้โห โพไซดอนน้องต้องเข้าแล้วจ้า น้องเลือกเลยจ้าเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นลูกพ่อใจเย็นลูกพ่อใจเย็นเรามาคุยกันก่อนเอ้ยโอเคโพไซดอนเอาเบอร์อะไรเบอร์ตองเบอร์9เบอร์เรียงเฮ้ยถ้าโพไซดอนไม่ชอบเดอะแบงค์ไหมเดอะแบงค์ไปเดอะแบงค์ไหม <laughs> ดันขึ้นไปลูกพ่อ ดันขึ้นไปดันขึ้นไปลูกพ่อดันไปดันไป ดันไปก่อนดันไปก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งลงใจเย็นใจเย็นเย็นใจร่มๆไม่ต้องคิดไม่ต้องทำอะไรใจร่มๆก่อนใจร่มๆขึงไว้ก่อนขึงไว้ก่อนลูกพ่อขึงตรงนี้ก่อนขึงตรงนี้ก่อนเฮ้ยเหงื่อออกแล้วไอ้ยังเหงื่อออกแล้วกดดิวใหม่ก่อน <laughs> ว่าจะไม่กดดิวใหม่นะอ่ะใส่จำนวนไป2เท่าครับ แล้วก็ตั้งเวลาเป็น 6:53 ถ้าไม้นี้ขึ้นก็ขึ้นนะถ้าไม้นี้ลงกดขึ้นต่อ 4 3 2 1 The Bank ไอ้เดี๋ยวแบงค์ต้องเข้าเว้ย อ่ะ ไหนรวมยอดดิ รวมยอดครับ เทรดเมื่อวันที่2 กันยายน พุทธศักราช 2568 เวลาที่เราเทรดไม้แรกคือ 18:48 น.กำไรที่เราได้ก็คือเอามาคิดรวมยอดนะครับ 2650 2650 บวกด้วย 2649 2649 บวกด้วย 2649 2649 3 ไม้กำไร 7,948 บาท ขอบคุณครับ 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 เรียบร้อยครับ จงเรียกผมว่าสุลต่านโก้ <laughs> โอเคครับ ไป อ่ะ เพื่อนครับ ได้เรียนรู้ EMA 25 ขาขึ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะพาไป EMA 25 ขาลง มันจะใช้วิธีการเดียวกันครับแต่แค่มันจะสลับกันแค่นั้นเอง เป็นไง ได้ความรู้ไหม มันเป็นความรู้ที่ง่ายเว้ย และเรียนรู้ครับ ทฤษฎี เรียนไว้รู้ทฤษฎี ปฏิบัติเรียนและลงมือทำ คุณเก่งทฤษฎี แต่คุณไม่ลงมือ มันก็เท่ากับศูนย์ แต่ถ้าคุณไม่เก่งทฤษฎี แต่คุณลงมือปฏิบัติครับ ผมบอกได้เลยว่าโอกาสที่คุณจะได้กำไรมันมีมากขึ้น เห็นไหม ว่าการเทรดมันไม่ได้ยากครับ สิ่งที่มันยากคือใจเรา ถ้าคุณโลภตลาดนี้ไม่เหมาะกับคุณ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่โลภ คุณมีสติ คุณมี mindset คุณมีวินัย คุณไปตลาดนี้ได้ โค้ชทุกคนนะครับ แม่งมีเยอะ มีเป็นหมื่น มีเป็นแสน มีเป็นล้าน แต่โค้ชที่คุณชอบอะคือใคร ผมหรือใคร คิดเอาเองครับ แต่อย่าลืมนะครับ ผมสัญญากับกราฟไปแล้วนะ ผมสัญญากับกราฟไปแล้วนะว่า โพไซดอนต้องเข้า เดอะแบงค์ต้องเข้า แนนซี่ต้องเข้า <laughs> วีว่าต้องเข้า อ่ะ จะไปที่ไหนดี กดคอมเมนต์มาด้วย เดี๋ยวเราจะไปด้วยกัน <laughs> อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โค้ชโก้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้โค้ชโก้ ดูคลิปแล้วครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจแม่งเยอะๆ คอมเมนต์เยอะๆครับ ฟีดมันจะได้ดันขึ้น ดันขึ้นนะ ดันมาดันหน้าดื่มน้ำด้วยในคือนึกถึงขนจนแจว <laughs> อ่ะ ไปครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อนะครับ วันนี้คืนนี้มีไลฟ์เที่ยงคืน เราไปกันต่อครับ ไปกันต่อ